แต่ถ้าเรามีความเข้าใจที่มั่นคง เราไม่มีเจตนา จะทำนาเราก็ตั้งใจที่จะปลูกข้าว ไม่ได้เจตนาที่จะไปประทุษร้ายสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ใต้ดินหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยสำคัญมาก นะคะ การฆ่าไม่ว่าอะไรทั้งหมด ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ในสิ่งที่มีชีวิตจึงใช้คำว่าฆ่า ถ้าเราตัดต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้ฆ่าต้นไม้ แต่ถ้าเราทำร้ายสภาพที่รู้ ให้หมดสิ้นไป ฆ่าเขาตาย หรือไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เขา แต่เป็นมด เป็นจิ้งจก เป็นแมลงหวี่ แมลงวันอะไรอะไรก็ตามนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าธรรมะอย่างหนึ่ง ที่มีจริงคือความจงใจ ความตั้งใจ พระองค์ทรงประจักษ์แจ้งลักษณะธรรมะทั้งหมดแม้แต่ความจงใจ ไม่ใช่ผิวเผินนะคะ แต่สามารถจะรู้ได้ เราตั้งใจทำอะไร ทั้งหมดเป็นสภาพธรรมะที่จงใจตั้งใจ ลึกยิ่งกว่านั้น สภาพนี้เกิดกับจิตทุกขณะ พูดว่าจิตยังไม่ชัดเจน จนกว่าจะรู้ว่าจิตคืออะไร เพราะฉะนั้นทุกคำนี้ค่ะ จากการที่ได้ทรงตรัสรู้ทั้งหมดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้นะคะ ตราบใดที่มีสิ่งที่มีชีวิต ทั้งโลกไม่ว่าที่ไหน เจตนาที่จะเบียดเบียนทำร้าย ไม่มีใครเห็นว่าดีเลย ใช่ไหมคะ ทำร้ายคนอื่น หารู้ไหมว่าขณะนั้นน่ะ ทำร้ายใจของตัวเอง ก่อน ธรรมะฟังที่ไหนก็ได้ พระองค์ไม่ได้จำกัด เพราะพุทธบริษัทมีทั้งภิกษุ ในครั้งนั้นมีภิกษุณี แต่สมัยนี้หมดภิกษุณี เป็นภิกษุณีไม่ได้ ตามพุทธประสงค์ ที่จะให้ภิกษุณีหมดไป เพราะว่าก่อนจะเป็นภิกษุณี ไม่ส่งให้มีภิกษุณี จนกระทั่งเห็นประโยชน์จากท่านพระอานนท์ที่ทูลถามว่า ผู้หญิงบวชได้ไหม หมายความว่าเป็นพระอรหันต์ได้ไหม เพราะเหตุว่าถ้าเป็นพระโสดาบันรู้ธรรมะแต่กิเลสยังมีก็อยู่บ้าน อบรมเจริญปัญญาถึงความรู้ที่จะดับกิเลสขั้นต่อไป พระสกทาคามี ก็ยังอยู่บ้าน แล้วก็ อบรมเจริญปัญญาต่อไป จนไม่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ยังอยู่บ้านต่อไปได้ บรรลุพระอรหันต์เมื่อไหร่อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ที่ที่จะอยู่เห็นสิ่งต่างๆ พูดฟังสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นความเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะคะ เป็นเพศของพระภิกษุ อยู่บ้านต่อไปเป็นคฤหัสถ์ไม่ได้ เป็นพระภิกษุแล้วก็ ละทิ้งอาคารบ้านเรือน แล้วเราจะอยู่อย่างไร ข้อสำคัญก็คือว่าไม่มีเรา แต่มีการไตร่ตรองซึ่งเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะคะ เราพูดถึงสิ่งที่มีจริงๆ ไม่ว่าอะไรทั้งหมด เป็นธรรมะเพราะเหตุว่ามีจริงแค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริง ของสิ่งที่มีจริงๆ เพราะฉะนั้นแต่ละคำนี้ไม่เผินเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องปลวก ไม่ใช่ปัญหาเรื่องนกพิราบ แต่เป็นเรื่องเห็น ที่กำลังเห็น ไม่ว่าจะคิดอะไรนะคะ ขณะนั้นถ้าไม่ใช่ตาบอด ก็จะต้องมีเห็นซึ่งเกิดแล้ว เราไม่เคยคิดเลย ว่าเห็นเกิดแล้ว แต่เป็นเราเห็นตลอด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงทุกอย่าง โดยประการทั้งปวงชัดเจน ประจักษ์แจ้ง จึงทรงพระนามว่าพุทธะ พระอรหันต์ดับกิเลสหมดเพราะความรู้ พระอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้ารู้สิ่งที่มีจริง ตามความเป็นจริง สัมมา นี่แสดงว่าถ้าเราไม่ฟังคำของพระพุทธเจ้านะคะ เราคิดเองเยอะมาก เพียงได้ยินคำของพระองค์ ข้ามละ รู้จักธรรมะจริงๆหรือเปล่า ว่าธรรมะอะไร เดี๋ยวนี้มีไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้อะไร ถ้าใช้คำว่าตรัสรู้คือรู้ความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ แสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ปรากฏ ความจริงให้ใครๆรู้ จนกว่าปัญญาจะเริ่มเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ประมาทแม้คำเดียว เพราะเป็นเบื้องต้นของการที่จะรู้ความจริง ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดง ไม่มีใครรู้เลยค่ะ 45 ปี ได้ยินคำไหนก็คิดเองหมด จะบรรลุอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างนี้จะต้องมีตลอดไป เพราะว่าจะต้องมีเรื่องการจะฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์ แต่ว่าถ้าเรามีความมั่นคงนะคะ การฆ่าไม่ว่าอะไรทั้งหมด ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ในสิ่งที่มีชีวิตจึงใช้คำว่าฆ่า ถ้าเราตัดต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้ฆ่าต้นไม้ แต่ถ้าเราทำร้ายสภาพที่รู้ ให้หมดสิ้นไป ฆ่าเขาตาย หรือไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เขาแต่เป็นมด เป็นจิ้งจก เป็นแมลงหวี่ แมลงวันอะไรอะไรก็ตามนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าธรรมะอย่างหนึ่ง ที่มีจริงคือความจงใจ ความตั้งใจ พระองค์ทรงประจักษ์แจ้งลักษณะธรรมะทั้งหมดแม้แต่ความจงใจ ไม่ใช่ผิวเผินนะคะ แต่สามารถจะรู้ได้ เราตั้งใจทำอะไร ทั้งหมดเป็นสภาพธรรมะที่จงใจตั้งใจ ลึกยิ่งกว่านั้น สภาพนี้เกิดกับจิตทุกขณะ พูดว่าจิตยังไม่ชัดเจนจนกว่าจะรู้ว่าจิตคืออะไร เพราะฉะนั้นทุกคำนี้ค่ะจากการที่ได้ทรงตรัสรู้ทั้งหมดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้นะคะ ตราบใดที่มีสิ่งที่มีชีวิต ทั้งโลกไม่ว่าที่ไหน เจตนาที่จะเบียดเบียนทำร้าย ไม่มีใครเห็นว่าดีเลยใช่ไหมคะทำร้ายคนอื่นหารู้ไหมว่าขณะนั้นน่ะทำร้ายใจของตัวเอง ก่อนคือใจร้าย ถูกต้องไหมคะ คิดร้ายเมื่อไหร่ ใจไม่ดีค่ะใจร้ายเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ เว้น การฆ่าของคนทั้งโลกได้ แต่เราเป็นคนหนึ่ง ที่เริ่มมีความเข้าใจถูก แม้ไม่ละเอียดแม้ไม่ถ่องแท้แต่ก็เริ่มรู้ว่าใจร้ายเมื่อคิดร้าย เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่มีเจตนาที่จะฆ่าปลวกฆ่ามดฆ่ายุง แน่นอน แต่ทุกคนก็ตายโดยเราไม่ได้ไปฆ่า ตามกรรมที่ได้กระทำแล้วจะตายแบบไหนก็เลือกไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะหนทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ครองเรือนก็คือว่าจะต้องมีการที่จะทำลายยุงบ้างแมลงบ้างหรืออะไรก็บ้างแล้วแต่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร แต่ถ้าเรามีความเข้าใจที่มั่นคง เราไม่มีเจตนา จะทำนาเราก็ตั้งใจที่จะปลูกข้าวไม่ได้เจตนาที่จะไปประทุษร้ายสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ใต้ดินหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยสำคัญมาก พระ อรหันตาบอด เดินออกกำลัง เหยียบมดไม่มีเจตนาเลยเพราะว่าหมดกิเลส เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเราจะต้องรู้ความละเอียดอย่างยิ่งของสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าปรากฏตามความเป็นจริงกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทรงแสดงให้เรารู้ความละเอียดอย่างยิ่งนะคะไม่ใช่เชื่อทันทีค่ะพิจารณาไตร่ตรอง จริงหรือเปล่า ถ้าเราเองพิจารณาไตร่ตรองคนอื่นจะบอกว่าไม่จริง นั่นเรื่องเขา แต่เห็นเดี๋ยวนี้จริง ความจงใจความตั้งใจแม้จะเดินมานั่งที่นี่ก็ต้องมีทุกขณะละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีเจตนาจงใจที่จะฆ่าสัตว์แต่เราสามารถป้องกันได้ จะโดยวิธีใดก็ตามแต่นะคะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่านั่งอยู่ในรถแล้วก็ฝนตกหนัก แมลงสาบก็ออกมาเพ่นพ่าน รถก็วิ่งไปขวักไขว่ไม่มีตัวใดตายเลยสักตัว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า แต่มีเจตนาจะป้องกัน อาจจะใช้บริการบริษัทไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ดูแล โดยเขามีหน้าที่ที่จะดูแล ขณะที่ป้องกันไม่ได้ฆ่า เพราะเหตุว่าเหมือนแมลงสาบบนถนน รถวิ่งขวักไขว่ แต่ยานั้นก็ไม่ได้เป็นสามารถทำอะไรได้ และถ้าศึกษาต่อไปจะยิ่งเห็นความละเอียดอย่างยิ่ง นี่คือการบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการฟังคำของพระองค์ ด้วยการพิจารณาไตร่ตรอง เข้าใจเมื่อไหร่ เริ่มรู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่เข้าใจนะฮะ นับถือพระพุทธศาสนา ศาสนาคืออะไร คำสอนของผู้ที่ตรัสรู้พุทธะ คำนี้เป็นปัญญาที่ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะ ไม่ใช่ปัญญาธรรมดา เป็นอภิสมัย ในสังสารวัฏไม่เคยเกิดเลย ก็สามารถที่จะมีปัญญาถึงระดับดับกิเลส แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ว่าดับหมดทีเดียว ตามระดับขั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ ถ้าเคารพเมื่อไหร่ ศึกษาโดยความละเอียดยิ่งเมื่อนั้น แต่ถ้าศึกษานิดๆหน่อยๆ ไม่สามารถจะเข้าถึงความลึกซึ้งได้ ก็มีปัญหาอย่างที่เราคิดเนี่ย จะทำยังไงดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้มั่นคงว่าธรรมะทั้งหมดเวลาเนี่ย อะไรเป็นใหญ่ ธาตุรู้ ถ้าไม่เกิด ไม่มีอะไรปรากฏ ถ้าไม่มีเห็น สิ่งที่แวดล้อมเราขณะนี้ก็ไม่ปรากฏ เป็นฟ้า เป็นต้นไม้เล็ก เป็นหญ้า เป็นอะไร จะไม่ปรากฏเลยทั้งสิ้น แค่หลับตา ไม่เห็น พวกนี้หายไปหมด ไม่มีใครสักคนในห้องนี้ แต่พอลืมตา เร็วแค่ไหน เพราะต้องเป็นเฉพาะสิ่งที่กระทบตาเท่านั้น ที่จะปรากฏ และตาก็เล็กมาก ใช่ไหมคะ อยู่กลางตา และก็สิ่งที่กระทบตาจะใหญ่ได้ไหมเนี่ย แต่เหมือนกับกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วก็มีจุดเริ่มต้นกระทบ และก็ปรากฏทีละหนึ่งจุด จนกว่าจะเป็นแต่ละนิมิตเครื่องหมายให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เพราะกระทบจนปรากฏเป็นรูปร่างสันฐาน ใช้คำว่านิมิตะ เพราะว่าเพียงหนึ่งเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลย แต่บ่อยๆเดี๋ยวนี้เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กระทบหมดที่ปรากฏ สิ่งข้างหลังไม่ได้กระทบ ปรากฏไม่ได้เลย จะมีอะไรเยอะแยะหมดเลยนะฮะ ถ้าเราหันไปมอง ก็เหมือนเดี๋ยวนี้ที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นกว่าจะเห็นแต่ละหนึ่ง แล้วก็ฟังคำของพระองค์ ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ศึกษา เมื่อกี้เราพูดคำว่าศึกษา ศึกษาคืออะไรคะ มีสิ่งที่ปรากฏให้ศึกษาใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะไปศึกษาอะไร เพราะฉะนั้นรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ ฟังอย่างนี้ศึกษาอะไร ศึกษาความจริงของสิ่งที่ปรากฏ จนกว่าจะค่อยๆรู้ความจริงของแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นศึกษาคือเพื่อเข้าใจถูกโดยการไตร่ตรองเมื่อไหร่ เมื่อสิ่งนั้นปรากฏให้ศึกษา แค่นี้ค่ะ ต้องละเอียดมาก ต้องมั่นคงมาก และต้องรู้ว่าห่างไกลกับการที่เราฟังแล้วไม่ไตร่ตรอง ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสทุกคำเนี่ยเป็นความจริงที่ มีเดี๋ยวนี้ แต่ไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง แต่ปรากฏเป็นนิมิตสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะการเกิดดับสืบต่อเร็วมาก เหมือนคนอยู่ในความมืดสนิททั้งๆที่สว่าง เพราะไม่ได้รู้ความจริง ของสิ่งที่ มีที่ปรากฏให้เห็น มีคิดไหมคะ มีแน่นอน ไม่ได้ปรากฏให้เห็น ใครเห็นคิดได้บ้าง เป็นไปไม่ได้เลย แต่มีคิดแน่ เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะนี่นะคะ ทีละหนึ่ง แล้วก็ทีละคำ เพราะความไม่รู้ของคนที่ไม่เคยฟังธรรมะ สะสมมาที่จะไม่รู้สิ่งที่ปรากฏ แสนโกฏกัป มีสภาพธรรมะหนึ่งซึ่งเป็นใหญ่ คือสภาพรู้ แค่นี้ค่ะ ใครจะรู้สภาพรู้นั้น ถ้าไม่ได้ฟัง เป็นเราเห็น ใช่ไหมคะ แต่ความจริงตอนเห็นไม่เกิด เราอยู่ไหน และเห็นที่เกิดแล้วก็ดับโดยไม่รู้อีก เพราะมีสิ่งอื่นเกิดสืบต่อทันที สุดที่จะประมาณในความเร็ว จึงปรากฏเป็นทันทีที่ลืมตาก็มีทุกอย่างปรากฏ แต่ทั้งหมดต้องกระทบตา ค่อยๆมั่นคงในความจริงค่ะ เพราะว่าต้องปลูกฝังความตรงต่อธรรมะ สัจจะ บารมี ถ้าไม่มีความมั่นคงนะคะ ก็จะไม่เข้าใจคำของพระองค์ว่า ไม่ใช่จะสามารถรู้ความจริงในชาตินี้ได้ เพราะ ความรู้ต้องเป็นความเข้าใจถูก จึงจะชื่อว่าความรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ มีธรรมะแน่นอน แต่ต้องรู้ว่าธรรมะอะไร สิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่รวมกันเลย รวมกันได้ไหมคะ ไม่รู้กับรู้ แต่พอรู้ความไม่รู้น้อยลง จนกว่าจะหมด ไม่เกิดอีกเลย เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงและความรู้ความจริงนั่นแหละละความไม่รู้ จนกระทั่งความไม่รู้และการเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรานั่งที่นี่มีต้นไม้มีฟ้ามีทุกอย่าง ไม่เหลือเลย เป็นความจริงนะคะที่ว่ารู้ความจริงแต่เปลี่ยนสิ่งที่ปรากฏไม่ได้ แต่เริ่มเข้าใจแต่ละหนึ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัจจะ ธรรมะ ธรรมะมีจริงแต่ธรรมะอะไรจริง สิ่งที่ไม่ใช่เรา เป็นเพียงสิ่งที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับ สืบต่อเร็วสนิทมากเหมือนเราดูหนังค่ะ เปิดโทรทัศน์ก็ได้ที่บ้านจากไม่มีอะไรเลยทำไมมีทั้งหมดรวดเร็ว แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเป็นแต่ละจุดใช่ไหม ฉันใดนะคะ ตลอดชาติ ก็เหมือนกับละครหรือเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เราเอาสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมารวมกันเป็นเรา พอจบก็ตาย ปิดโทรทัศน์ ก็ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็เหมือนตัวละครนะ ใครเป็นผู้กำกับ กรรม ที่ทำมา ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีชีวิตแต่ละขณะแตกต่างกัน เกินที่จะประมาณได้ ว่าพระองค์ทรงตรัสรู้สิ่งที่มีละเอียดอย่างยิ่ง ในการที่มีเมื่อเกิด เกิดแล้วก็ดับ เมื่อกี้นี้หมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ทุกขณะกำลังหมด ถ้าไม่หมดไม่มีขณะที่เป็นตอนเย็น ตอนค่ำต่อไปทุกวันซ้ำเหมือนเดิม มีใครคิดว่าไม่ซ้ำบ้าง เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกจบเมื่อวานนี้ วันนี้เริ่มใหม่ เห็นใหม่ได้ยินใหม่ ได้กลิ่นใหม่ลิ้มรสใหม่เรื่องใหม่ แล้วก็จะจบวันนี้ แน่ๆทุกวันจบคือหมดแล้วไม่กลับมาอีกเลย จนถึงกรรมที่จะเป็นบุคคลนี้สิ้นสุด จะเป็นบุคคลนี้ต่อไปอีกไม่ได้เลยแม้หนึ่งขณะก็ไม่ได้ ตามเหตุตามปัจจัย และใครจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่เนี่ยไม่มีใครรู้เลย ที่มูลนิธินะคะก็มีตัวอย่างมาเรื่อยๆ <laughs> สนทนาธรรมตอนกลางคืนจบไปนอน ตาย ไม่รู้เลยสักนิดเดียว เพราะฉะนั้นความตายมีได้ทุกขณะ แต่ไม่ใช่ใครไปทำให้ตายนะคะ ถึงเวลาที่กรรม สิ้นสุดจะไม่เป็นบุคคลนี้อีกต่อไป จะไม่เห็นอย่างนี้ แต่ว่าจากโลกนี้ไปแป๊บเดียวก็เห็นอีกแล้วแต่ไม่ใช่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรากำลังเห็นเดี๋ยวนี้ นี่ชั่วขณะที่มีชีวิตของแต่ละคน เพราะฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยค่ะเริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีละคำ หลายๆคำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ตรงนะคะเป็นสัจจะบารมี ตรงต่อความเป็นจริงเพราะไตร่ตรอง รู้ว่าเป็นจริงแน่ๆใครเคยบอกว่าเห็นเดี๋ยวนี้ไม่จริงมั้ง เท็จหรือเปล่า แต่ สภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง เป็นเท็จ ลวง ให้เข้าใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคำในพระไตรปิฎกนะคะลึกซึ้งมากถึงที่สุด สมควรอย่างยิ่งนะคะที่เรามีโอกาสได้ฟัง เพราะคนที่ได้ฟังแต่ไม่สนใจมีมาก เขาคิดว่าอย่างอื่นสำคัญกับความจริง ที่ถูกปกปิดมานานมากในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ค่ะกำลังเปิด สิ่งที่ถูกปกปิด ให้รู้ความจริงว่าคืออะไร แต่ละหนึ่งถูกปกปิดหมด เป็นตั้งหลายคนนั่งอยู่ที่นี่ มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าไม่เกิดมีไม่ได้ และต่างกันด้วยก็ต้องมีเหตุที่จะให้เกิดต่างกัน ไม่มีอะไรที่ซ้ำในสังสารวัฏ สิ่งใดที่เกิด มีปัจจัยที่จะให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น แล้วดับคำว่าดับคือไม่กลับมา อยากจะเข้าใจแต่ไม่ฟังเลยเนี่ย แล้วจะเข้าใจไหม ถ้าฟังแล้วค่อยๆรู้ว่าความอยาก มีตลอดวัน และความอยากเกิดจากความไม่รู้จึงอยาก เห็นความลึกซึ้งไหมคะกว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและผู้ฟังเนี่ยต้องมีความตรงสัจจะบารมี เมื่อสิ่งนี้ลึกซึ้งแต่รู้ได้ ต้องอดทนขันติบารมี ทุกคนเนี่ยอดทนมากน้อยแค่ไหนคะ ลองคิดถึงตัวเอง อดทนมากน้อยแค่ไหนอดทนอะไรเห็นไหมคะ อดทนเจ็บ โอดโอยไหม <laughs> ถ้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ถ้ามากๆก็ทนไม่ได้คร่ำครวญร้องออกมาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ทนที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทนที่จะรู้ว่าแม้เจ็บก็ต้องเกิดแล้วดับ ไม่มีอะไรที่จะคงที่ได้ ต้องตรงกับความจริงเริ่มตั้งแต่ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะไปนั่งนอนยืนเดินที่ไหน แล้วจะประจักษ์แจ้งอริยสัจจะ เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะอริยสัจจะคือเดี๋ยวนี้ธรรมะเกิดแล้วดับ มั่นคงแค่นี้จะเป็นปกติ ไม่ใช่ต้องไป นั่งสงบเสงี่ยม ไม่พูดไม่จา ขณะนั้นเป็นความไม่รู้นะคะเป็นตัวเราที่ทำอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ปกติธรรมดาสะสมมา ทุกคนนั่ง ไม่เหมือนกัน คิดไม่เหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนกันตามเหตุตามปัจจัยเพราะมีสิ่งที่เกิดและดับ เสมอกันหมดทั้งโลกทุกโลก
มีขันติคล้ายๆกันที่จะใช้ธรรมะ ในการทำงาน อันนี้เป็น เรื่องที่สนทนากันแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับอาจารย์ว่าเข้าใจว่าขันติ
ค่ะ
เนี่ยจะเอามาใช้ ในหน้าที่การงาน ได้จริงๆหรือไม่หรือว่าต้องเข้าใจอย่างไร ครับอาจารย์
ขันติต้องยากมากใช่ไหมคะ หรือง่ายๆ ต้องเป็นสิ่งที่ยาก จึงต้องอาศัยวิริยะความเพียร ที่จะถูกต้อง แต่ว่าขันติอย่างนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะอยากได้ เพราะอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างที่ต้องการก็อดทนทุกอย่าง คนตกปลา มีขันติไหมคะ กว่าจะ ปลาติดเบ็ดสักตัว ถ้าเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีขันติในเรื่องอกุศล อย่างยากป่านนี้ แล้วขันติที่ลึกซึ้งกว่านี้ที่จะรู้ความจริง เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขันติที่จะไม่โกรธ ขันติที่จะไม่พอใจ ขันติที่จะไม่สบายใจ ขันติที่จะไม่ขุ่นเคืองแม้เพียงเล็กน้อย รู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ เพราะรู้ว่า อะไรไม่ดีไม่ควร แล้วก็ขันติเพื่อจะให้สิ่งนั้นค่อยๆหมดความไม่ดีไม่ควร เพราะฉะนั้นเป็นเรา ถูกต้องไหมคะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
เป็นขันติของเรา
ไม่มีเรา แต่กำลังเป็นเราเห็น ต้องฟังอีกนานเท่าไหร่ กว่าขันติที่จะประจักษ์แจ้งความจริง เพราะว่าขันติในทางอกุศลเนี่ยไม่ยาก ภาคเพียรไปขยันทั้งวันทั้งคืน ตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมาทำงานได้ ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เอง ไม่รู้ว่าไม่มีเรา ทุกขณะจนตาย ก็ยังมีความไม่ใช่ไม่ ก็มีความที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา จนกว่าจะขันติ จริงหรือเปล่าแค่นี้ค่ะสัจจะบารมีเริ่มต้นจากปัญญา ถ้าจริงรู้ได้ไหม ควรรู้ไหม คำถามมา ไม่ใช่ต้องไปบอกใครนะคะแต่ตัวเองเนี่ยตรงต่อความจริงไหม ว่าอยู่ในโลกของความหลงไหล ในสิ่งที่หมดแล้วเมื่อวานนี้หมดแล้ว แต่ขณะนั้นนะคะไม่รู้เลยว่ากำลังอร่อยแม้นิดเดียว หลงไหลติดข้อง แล้วก็ขณะนั้นก็หมดแล้วไม่กลับมาอีก แต่สะสมความติดข้องไว้ที่จะพอใจในทุกอย่างที่ปรากฏ ทางตาต้องการเห็นสิ่งที่สวยๆงามๆทางหูเสียงดนตรีเพราะๆทางจมูกกลิ่นหอม รส เป็นไงคะเมื่อเช้านี้ ต้องอร่อยตามใจชอบ สัมผัส แข็งไปไม่นุ่ม <laughs> อาหารนี่ใช่ไหมคะหรือว่ากำลังพอดี ทุกอย่างหมด ติดข้องเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอริยสัจธรรมที่สอง อวิชชาและโลภะ เป็นปัจจัยของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหมดอวิชชาและโลภะประจักษ์แจ้งแล้วเกิดไม่ได้ถ้าหมด ไม่มีปัจจัยที่จะเกิด เพราะฉะนั้นเริ่มมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่เกิด ไม่มีใครสามารถบันดาลได้เพราะเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยเดือดร้อน ฟังเพื่อเข้าใจว่าจริงเท่านั้นนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนฉันจะต้องไป อยู่ที่เงียบๆฉันจะต้องไปวัดหรือทำอะไรก็ตามนะฮะ ไปทำไม ไปวัดไปทำไมคะ เดี๋ยวนี้ ไปซื้อของ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องท่องเที่ยวครับทำ
ขนมปัง นั่นแหละค่ะ
กิจอื่นหมด
เพราะฉะนั้นเราจะไปท่องเที่ยวที่วัดไหม เป็นคนที่ตรง คนสมัยโน้นนะคะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับที่ที่ไม่ใช่บ้าน เดิมทีเดียวนะคะก็ในป่า ร่มไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ซอกเขาหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นที่สำหรับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้าน ถ้าอยู่บ้านเนี่ยมีไหมที่จะเป็นอย่างอยู่ที่โน่น ทุกเรื่องเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นปัญหาในครัวปัญหานอกบ้านปัญหาเพื่อนฝูงสารพัดเรื่องแต่ที่โน่นไม่มี แต่ผู้นั้นต้องมีความเห็นความต่างของนิสัยที่สะสมมาของตัวเอง พร้อมที่จะเป็นอย่างนั้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ธรรมะฟังที่ไหนก็ได้ พระองค์ไม่ได้จำกัด เพราะพุทธบริษัทมีทั้งภิกษุ ในครั้งนั้นมีภิกษุณีแต่สมัยนี้หมดภิกษุณีเป็นภิกษุณีไม่ได้ตามพุทธประสงค์ ที่จะให้ภิกษุณีหมดไปเพราะว่าก่อนจะเป็นภิกษุณีไม่ส่งให้มีภิกษุณี จนกระทั่งเห็นประโยชน์จากท่านพระอานนท์ที่ทูลถามว่า ผู้หญิงบวชได้ไหมหมายความว่าเป็นพระอรหันต์ได้ไหม เพราะเหตุว่าถ้าเป็นพระโสดาบันรู้ธรรมะแต่กิเลสยังมีก็อยู่บ้านอบรมเจริญปัญญาถึงความรู้ที่จะดับกิเลสขั้นต่อไป พระสกทาคามี ก็ยังอยู่บ้าน แล้วก็ อบรมเจริญปัญญาต่อไป จนไม่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ยังอยู่บ้านต่อไปได้ บรรลุพระอรหันต์เมื่อไหร่อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ที่ที่จะอยู่เห็นสิ่งต่างๆพูดฟังสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นความเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะคะเป็นเพศของพระภิกษุ อยู่บ้านต่อไปเป็นคฤหัสถ์ไม่ได้ เป็นพระภิกษุแล้วก็ ละทิ้งอาคารบ้านเรือน แต่ว่าผู้ที่มีอัธยาศัยถึงพระอรหันต์นั่นแหละสมควรที่จะบวช เพราะว่าอะไรคะยังไม่รู้ความจริงยังมีกิเลสเยอะแยะยังรับเงินและทองอย่างนี้เป็นพระภิกษุไม่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงต้องศึกษาทั้งธรรมะและวินัย เพื่อจะได้รู้ว่า พระวินัย เพื่ออะไร ไม่ใช่สำหรับคนที่จะบวชเท่านั้นนะคะ อากัปกิริยาทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ต้อง อภิสมาจาร เป็นอิริยาบถเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นไปด้วยความติดข้อง